สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า มะม่วงเปรี้ยวอยู่ข้างบนข้าวโพดหวานแล้วก็มะละกอนะคะ พรุ่งนี้เช้าตีห้าครึ่งออกจากบ้านนะคะพ่อค้าแม่ขาย ยายคนยายจำลองก็หาคอนเทนต์ตอนกลางคืนนะคะ ไฟสายซองเอาคือกบอยู่พี่น้อง อันนี้มีน้ำเต้านะคะ ลูกใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยสามลูกยี่สิบบาท ก็มีฟักทองนะคะ มีฟักแฟง มีผักบุ้งไทยค่ะ เอาไปลวก ก็ตำบักฮวงอยู่หมดอื่น ผักบุ้งไทยนะคะ พริกขี้หนูสด เยอะแยะมากเลย ไม่รู้อะไรต่ออะไรเยอะแยะเลย เนี่ยพี่น้องรถพุ่มพวงเป็นจังสิละ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า ยายจำลองก็หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย มีมะระนะคะ พริกขี้หนูสด อันนี้ถุงละโลแม่ค้าเขาชอบซื้อ ว่าขายถูก ส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย ผลไม้ผักสดรสพุ่มพวงนะคะ เดี๋ยวจำลองก็หาคอนเทนต์พี่น้อง มีผักสด ข้างล่างก็เป็นมะนาว มะนาวนะคะ ผลไม้ผักสดรสพุ่มพวง อันนี้มันฝรั่งนะคะ สวยสวย ฝรั่งก็สวย มันฝรั่งสวยงามมาก มีทุเรียนด้วยนะคะ ตอนซื้อมายังไม่ทันได้แตก มาอยู่กับเรามันร้อนมันก็แตกระเบิด โลร้อยยี่ ผลไม้ผักสดรสพุ่มพวงนะคะ ส่งกำลังใจในเด้อพี่น้องเลย ข้างล่างก็เป็นองุ่น องุ่นอะไรเนาะ องุ่นเขียวๆนะ เป็น มะเขือเทศ เป็นแตงโมนะคะ อยู่ข้างในนน ผักชะอม เฮ็ดแกงหน่อไม้พี่น้อง มีมะระ มีพริกขี้หนู เขียวพริกขี้หนูแดง มีตังโอ เดี๋ยวจะเอาตังโอไปกินแก้ความดันอยู่ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ มันฝรั่งพี่น้องไปเฮ็ดขนมเล อืม ไปต้มซุป คนไทยต้มซุป ทำขนมเลทอด ทอดมันทอด ทอดขนมเลให้ลูกให้หลานกิน ผักสด ผลไม้สด ผักสดผลไม้สด รถพุ่มพวง ผลไม้ผักสด ผักสดสด พริกก็สด ผักก็สด ไฟส่องหามันส่องหาเห็ดละโงกพี่น้อง เพราะตอนนี้มันหกทุ่ม หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย แปดนาที คันบ่หานำรถจักสิไปหานำไสพี่น้องเอ้ย บ่มีหม้องไปหาดอก ลงทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีแต่ป่าข้าว ป่าข้าวก็สิได้แค่วิวเดียวสองวิว รถผักนี่ก็คือกันล่ะ รถผักนี่เพิ่นก็สิจื่อได้เดะ ว่าเราถ่ายเวลาเท่าใด ถุงผักนี่ เอ ไอ เพิ่นจำได้หมดว่าเรา ถุงผักมื้อใดเพิ่นรู้จักหมด เพิ่นรู้จักเพิ่นจับเวลาได้ เวลายายจำลองถ่ายก็เพิ่นก็รู้จัก มีเวลามีนาทีพร้อม รถผักนี่บ่ได้ถ่ายซ้ำเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ่ายให้แล้วจั่งซี้มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็แล่นหนีจากเราไปขายหมดแล้ว ก็มาเฮ็ดใหม่ มาถ่ายใหม่คือเก่า แต่ว่าผักก็เป็นถุงใหม่ไปอีก แบบเดิมคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่า เราก็ต้อง ถ่ายใหม่คุมื้อ หาคอนเทนต์ ไม่เห็นกุญแจเปิดเองเลย ถ่ายคลิปอยู่